เรื่องย่อ ไทบ้านเดอะซีรีส์ เรื่องราวของวัยรุ่นหนุ่มสาวอีสาน โดยจาลอดผู้บ่าวไทบ้าน ขี้อาย ชีวิตไม่เคยมีแฟนเลย ต้องมาจีบสาว100คน โดยเชื่อว่าต้องมีสักคนที่ตอบรับคำขอเป็นแฟน แต่ปัญหาก็เกิดขึ้น เมื่อการจีบสาว100คนต้องใช้เงินเป็นจำนวนมาก เลยได้ไปสมัครเป็นภารโรงที่โรงเรียนประถมซึ่งมีแก้วมาเป็นครูฝึกสอน อีกด้านของป่อง วงเล็บ เพื่อนจาลอด นักธุรกิจหนุ่มไฟแรงเพิ่งจบจากกรุงเทพมาใหม่ๆ ต้องการมาเปิดเซเว่นในหมู่บ้านตัวเองที่อยู่บ้านนอก แต่พ่อของเขากลับไล่ให้ไปทำนาซึ่งมันไม่ใช่ทางของเขาเลย จบไปแล้วนะคะกับเรื่องย่อ ไทบ้านเดอะซีรีส์ ภาค1